ระวังระวังนะ
เซอร์ไพรส์ค่ะที่ เฮ้ยจะพี่น็อตนี่ผู้หญิงคนนี้เป็นใครอ่ะพี่พาใครเข้ามาในบ้านเนี่ย
ฉันก็เป็นเมียใหม่ของพี่น็อตไง แล้วตอนนี้ฉันก็กำลังท้องลูกของพี่น็อตอยู่
เออ พิมพ์ พิมพ์ใจเย็นก่อนนะคือว่าพี่อธิบายได้อะโอ๊ย
พี่น็อต นี่พี่กล้าพาผู้หญิงคนอื่นเข้ามาในบ้านของฉันงั้นเหรอ นี่เราจะจบกันจริงๆใช่ไหม
พิมพ์ บ้านหลังนี้อ่ะมันก็เป็นบ้านของพี่เหมือนกันนะ แถมพี่อ่ะ ก็คุยกันแล้ว ว่าเราสองคนอ่ะจะอยู่กันที่นี่
ไม่ได้อะพี่ทำแบบนั้นไม่ได้
ทำได้สิ ทำไมพี่จะทำไม่ได้ ตอนนี้เนี่ยเขาท้องลูกของพี่อยู่แถมอีกอย่างบ้านหลังเนี่ยก็เหมาะสมที่จะไว้เลี้ยงเด็ก
พี่ทำแบบนี้ไม่ได้นะ เรากำลังจะหย่ากัน แต่ว่าฉันยังไม่อยากหย่ากับพี่ฉันกำลังทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้เราปรับความเข้าใจกันไง
หย่าไปก็ดีเหมือนกันค่ะ เพราะว่าถ้าลูกฉันกับพี่น็อตเกิดมา ฉันจะได้อยู่บ้านหลังนี้ แบบไม่ต้องอึดอัดใจ
ใช่แล้วจ้ะ พิมพ์ เราหย่ากันเถอะ ตอนนี้ เรามีทรัพย์สินร่วมกัน จนกว่าหมายศาลเขาจะเรียกอ่ะพี่จะอยู่ที่นี่ กับเน็ตไม่ว่าเธอจะพูดอะไร พวกเราก็จะไม่สนใจ
พี่นี่มันสารเลวจริงๆเลยอะออกไปจากบ้านของฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
นี่พิมพ์ พี่ว่าพิมพ์เนี่ย ควรต้องทำความเข้าใจได้แล้วมั้งฮะ อ๋อ พี่มีอะไรจะบอกเธอ ไอห้องนอนห้องใหญ่ของเราอะ พี่กับแนทอะเราสองคนจะอยู่ห้องนั้นนะ ส่วนเธอเนี่ยจะไปอยู่ที่ไหนก็ไปเพราะว่าแนทอะ เขาท้องอยู่เขานอนโซฟาไม่ได้ เข้าใจด้วยนะ แนทเราขึ้นไปข้างบนดีกว่า
ค่ะ
หลบพิมพ์
จะไปไหนเหรอ
พิมพ์ เขาว่าผมจะออกไปทำธุระ คุณไม่ต้องมายุ่งหรอก
เหรอ ถ้างั้นเดี๋ยวฉันช่วยเก็บของนะ
พิมพ์ ผมบอกว่าคุณไม่ต้องมายุ่งไง คุณไม่ต้องมาช่วยผมนะ ผมว่าคุณคงไปช่วยตัวเองมากกว่า
ทำไมคุณพูดแบบนั้นล่ะ ฉันก็แค่พยายามจะทำดีด้วยอะ
ผมบอกแล้วไง ว่าผมทำเองได้อะ ดูมือคุณสิ ดูเสื้อผ้าหน้าผมคุณดิ ผมว่าตอนเนี้ยคุณทุเรศมากเลยนะ
ก็ไอ้มือคู่นี้แหละที่มันทำงานหนักหาเงินเพื่อซื้อบ้านหลังนี้ให้คุณอยู่อ่ะ
ผมจะขอบคุณคุณมากนะ ถ้าคุณมีลูกให้กับผมได้อะผมจะได้ไม่ต้องมีคนอื่น ไม่ต้องมาทำแบบนี้ไง
แล้วคุณคิดว่าฉันไม่เหนื่อยเหรอ เหนื่อยกับคำโกหกของคุณ เหนื่อยกับการกลับบ้านดึกของคุณอะ นี่ฉันไม่ได้โง่นะ ฉันสงสัยคุณมานานละ
โหได้แล้วพิมพ์ ผมไม่อยากต่อปากต่อคำคุณอีกแล้วคุณจะไปไหนคุณก็ไปไป ผมยุ่งอยู่
มีใครอยู่ไหมครับ โทษนะครับ
ค่ะ มาแล้วค่ะ
เอ้าคุณพิมพ์ ไอเอกสารนี้เป็นของบ้านคุณพิมพ์หรือเปล่าครับมันไปส่งบ้านผมอะน่าจะส่งผิดอะเกี่ยวกับอะไรการมีบุตรสักอย่างนะครับของคุณผู้ชายเปล่าครับ
อ๋อ ค่ะ
ก่อนนะครับ
อ๋อ ค่ะ
นี่ที่รักรักกินมะม่วงก่อนนะ เขาบอกว่ายิ่งกินมะม่วงอะยิ่งทำให้ลูกแข็งแรงอ่ะกินก่อนนะ
ขอบคุณนะคะ
จ้า
เป็นยังไงบ้าง อยู่สุขสบายกันดีเนาะ
ฉันไม่อยากกินละ ขึ้นห้องดีกว่า
ที่รักที่รักระวังหน่อยดิจ๊ะ
อย่าเพิ่งไปไหนสิ ไหนๆเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วเนี่ย อยู่คุยกันก่อนสิ
นี่พิมพ์ พอได้แล้วมั้ง ตอนนี้เธอกำลังทำให้แนทกับฉันเนี่ยเราสองคนอึดอัดอยู่นะ
พิมพ์ก็แค่สงสัยนะคะ ว่าถ้าเด็กในท้องไม่ใช่ลูกของพี่ เราจะเป็นลูกของใครอ่ะ เพราะว่าพี่เป็นหมัน
อะไรนะ
ดูนี่สิ ผลตรวจจากคลินิกก่อนที่พี่จะทิ้งฉันไปอ่ะ ที่เรามีลูกกันไม่ได้เนี่ย มันไม่ใช่ความผิดของฉัน แต่คือความผิดของพี่